สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่จบง่าย ทักษิณยันไม่รู้เรื่อง พัลลภ ถูกขับพ้นเพื่อไทย เรืองไกรได้ทียื่นกกต.ทักษิณยันไม่รู้เรื่องพัลลภ ถูกขับพ้นพรรค ไม่ได้คุยหลายปีแล้ว แฉ มีคน พรรคการเมืองได้ประโยชน์ ถ้าเพื่อไทยโดนยุบ เรืองไกรร้องกกต.ยื่นยุบเพื่อไทย ปมทักษิณแทรกแซงพรรค พร้อมจ่อร้องกรณี แปด ปีบิ๊กตู่ สิบ มกราคมนี้ เหน็บฝ่ายค้านศึกษาข้อกฎหมายให้ดี ยินดีเขียนสำนวนร้องให้ฝ่ายค้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ The Room สี่สิบสี่ กล่าวตอนหนึ่งถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตั้งใจจะอยู่อีกสมัยว่าตั้งใจได้แต่ด้วยข้อกฎหมายความสามารถและการยอมรับของประชาชนมือในสภาจะมีมากเท่าไหร่ก็ตามแต่ศรัทธาประชาชนสำคัญกว่าถ้าศรัทธาหมดก็ลำบาก เพราะเท่าที่ดูศรัทธาประชาชนน้อยลง เนื่องจากไม่ได้แก้ปัญหาของประชาชนส่วนใหญ่ ท่านแก้ปัญหาในสิ่งที่อยากทำ สนิมเกิดจากเนื้อในตน คิดว่าความขัดแย้งคงเป็นเรื่องของพรรคฝั่งรัฐบาลมากกว่า ฝ่ายค้านทำอะไรได้ยาก เพราะจำนวนน้อยกว่า มองว่าพรรคร่วมยังคงสนุกสนานอยู่ คงยังไม่แตกแถว ถ้าแตกคงเป็นพรรครัฐบาลเองเมื่อถามว่าอำนาจของกลุ่มสามป.จะประคองรัฐบาลได้แค่ครึ่งปีหรือผ่านพ้นไปได้ นายทักษิณกล่าวว่าเรื่องอำนาจสามป.ตนไม่ได้สนใจ แต่สนใจเรื่องศรัทธาประชาชนเสื่อม เรื่องไม่สามารถในการแก้ปัญหา เนื่องจากทั้งสามป.ไม่ช่วยแก้ปัญหา เมื่อถามว่าจุดจบรัฐบาลจะลงเอยอย่างไร นายทักษิณกล่าวว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ แล้วไม่ได้เลือกกลับมาเป็นจุดจบที่นิ่มสวยงามที่สุด เมื่อถามว่าทำไมช่วงนี้มีคนจ้องยุบพรรคเพื่อไทย โดยบอกว่านายทักษิณแทรกแซงทั้งที่อยู่ต่างประเทศ นายทักษิณกล่าวว่ามีบางคนได้ประโยชน์ ถ้าพรรคเพื่อไทยถูกยุบ มีพรรคได้ประโยชน์อยู่ อย่างกรณีพลเอกพัลลภ ปิ่นมณี อดีตที่ปรึกษานายก และอดีตนายทหารอย่างเติร์ก ที่ออกมาระบุเรื่องถูกขับออกจากพรรคตนไม่รู้เรื่อง ไม่ได้คุยโทรศัพท์กับพลเอกพัลลภมาหลายปีแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นก็สงสัยทำไมมาโวยเช่นนี้ ตนไม่ทราบเลย งานประชุมพรรคที่จังหวัดขอนแก่น เป็นงานประชุมสมาชิกพรรค ไม่ใช่การประชุมกรรมการบริหารพรรค หลังมีข่าวดังกล่าวออกมา ตนไม่ได้คุยโทรศัพท์กับพลเอกพัลลภแต่อย่างใด เมื่อถามว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยสุ่มเสี่ยงมาก นายทักษิณกล่าวว่าคนกล่าวหาก็กล่าวหาได้ทั้งนั้น ถามว่าตนทำจริงหรือไม่ ไม่มี ตนไม่รู้เรื่องเลย และพรรคการเมืองใหญ่เช่นนี้ การยุบเป็นเรื่องใหญ่ เขาไม่ยุบง่ายๆ ถ้าไม่ทำอะไรกระทบความมั่นคง ยืนยันที่ผ่านมาตนไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทย เพียงแต่พูดคุยกันในฐานะคุ้นเคยรู้จักกันในเรื่องทั่วๆไป นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีการให้ข่าวของพลเอกพัลลภ ปิ่นมณี ที่กล่าวอ้างว่าถูกนายทักษิณชินวัตรปลดออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยว่าอาจเป็นหลักฐานที่มีมูลอันควรเชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยเข้าข่ายกระทำการฝ่าฝืนพรป.พรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด หรือไม่ตามมาได้ นายเรืองไกรระบุว่าทั้งนี้พลเอกพัลลภให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวยอมรับว่าถูกนายทักษิณปลดออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่แจ้งล่วงหน้าและได้โทรศัพท์สอบถามนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทราบว่านายทักษิณให้ปลดข้อเท็จจริงดังกล่าวพลเอกพัลลภได้กล่าวอ้างและพาดพิงนายแพทย์ชลน่านและยังกล่าวอ้างว่านายทักษิณเป็นเจ้าของพรรคด้วยกรณีจึงมีเหตุต้องขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวจากนายแพทย์ชลน่านดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกพัลลภได้โทรศัพท์หานายแพทย์ชลน่านจริงหรือไม่เบอร์โทรอะไรวันเวลาใด สอง พลเอกพัลลภถูกนายทักษิณปลดออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยจริงหรือไม่ สาม พลเอกพัลลภถูกลบชื่อออกจากการประชุมใหญ่ประจำปีที่จังหวัดขอนแก่นจริงหรือไม่ สี่ นายแพทย์ชลน่านทราบเรื่องที่นายทักษิณให้ปลดพลเอกพัลลภจริงหรือไม่ ห้า การกล่าวอ้างของพลเอกพัลลภทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายหรือไม่ และพรรคเพื่อไทยจะฟ้องร้องดำเนินคดีกรณีนี้อย่างไรหรือไม่นอกจากนี้ยังขอให้กกต.สอบพลเอกพัลลภที่กล่าวอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของพรรคนั้นพลเอกพัลลภหมายถึงนายทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่มีหลักฐานใดหรือไม่ ข้อเท็จจริงที่ขอให้กกต.ตรวจสอบนั้นขอให้พิจารณาด้วยว่าจะเข้าข่ายฝ่าฝืนพรป.พรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด ตามมาหรือไม่ด้วยเหตุดังกล่าวในเช้าวันนี้จึงได้ส่งหนังสือไปทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ถึงประธานกกต.เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวต่อไปแล้ว นายเรืองไกรยังกล่าวถึงปัญหาการนับวาระพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกครบ แปด ปี จากการติดตามบรรดานักการเมืองนักกฎหมายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้สรุปได้ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจะยื่นเรื่องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยแต่ตนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอถึงวันนั้นเพราะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามให้สิทธิสามารถยื่นร้องผ่านกกต.ได้ฉะนั้นจึงตั้งใจว่าวันที่ สิบ มกราคมนี้จะไปยื่นสำนวนต่อกกต.ให้ศึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยและเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้เลยไม่เช่นนั้นหากมีคำสั่งการบริหารราชการต่างๆเกิดขึ้นในขณะนั้นจะยุ่งยาก ถ้าเป็นแบบที่ฝ่ายค้านวางกำหนดไว้คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก็ได้แค่เข้าชื่อเพื่อเสนอนายชวน หลีกภัยประธานสภาซึ่งตามขั้นตอนก็ยังต้องตรวจสอบรายชื่อสสจากนั้นถึงจะส่งศาลรัฐธรรมนูญผมถามว่าระหว่างแบบที่ผมทำกับที่ฝ่ายค้านทำแบบไหนเร็วกว่ากัน ฝากบอกฝ่ายค้านด้วยว่าอ่านกฎหมายให้แม่นหน่อยเป็นสสมาสองปีกว่าแล้วการยื่นร้องเพื่อพิจารณาวาระนายกครบแปดปีใช้เพียงแค่เสียงของหัวหน้าแต่ละพรรคของฝ่ายค้านก็เพียงพอแล้วถ้าฝ่ายค้านเขียนสำนวนไม่ถูกจะฝากให้ผมเขียนให้ก็ได้หรือถ้ากลัวจะเสียหน้าฝากเรืองไกรร้องให้ก็ได้ร้องให้ฟรีเลยและถ้านายกโกรธผมก็ไม่สนใจเพราะเป็นประโยชน์ของประเทศเป็นเรื่องของความสง่างามว่าสรุปแล้วอยู่เป็นนายกต่อได้หรือไม่ได้นายเรืองไกรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ